รักมาก่อนใคร คืนรอไปต้องทำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไม่ขอเธอให้รอ
แน็กกี้เดอะคอมเมดี้ครับขอเสียงปรบมือ
อ่อนอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ ใจอ่อน สงสัยว่าหล่อนจะมีรักสองซ้อนไว้ รักมาปี โท คนดีขอหอมพี่ก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันใด จะให้
นี่คือสไตล์ของแน็กกี้ครับ
รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแทงให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรก็ยอมเงินทองจะพอ เสมอ จะให้พ่อแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะอย่าให้ฉันเจอ เฝ้ารอ
น้องนายคอมเมดี้ครับ
รอ จนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเลิกรอ หรือว่าคนดีคอยเศรษฐี ลูกหล่อ หรือรังเกียจฉันนั่นมันดามหม้อต่อ สงสารเธอน้องอย่าให้ฉันรอไปถึงไหน ท่าเหี้ยเลย กูจะลำเลยก็ลำ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรที่จะยอมเงินทองฉันพอเสมอ จะให้พ่อแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะอย่าให้ฉันเจอเฝ้ารอวนไป
รอ จนอ่อนใจ
คืนรอไปจะแก่ตายใจเลิกรอ หรือว่าคนที่คอยเศรษฐีลูกหล่อ
มึงมองใครไม่รู้ว่าให้รางวัลที่ไหน
กูมองใครกรีดกูเลย หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหม้อต่อ
สงสารเธอหนอ จะหลอกหรือไง ครับ
นี่คือพระเอกผู้มีสไตล์ครับแน็กกี้เดอะคอมเมดี้พร้อมด้วยน้องนายเดอะคอมเมดี้
อ๋อ เพราะผู้ใหญ่ยังไม่สึกวันพฤหัส
ขอบคุณแม่ใหญ่ วัดทอง ครับนำเงินมาให้นะครับแล้วก็ มอบน้ำพริก
น้ำพริกขโยง
ไม่ใช่ อ๋อ ขอบคุณนะครับของแม่ประนอม
นี่ของแม่กู แม่
นะ ของใครนะ
ประนอมมาฟ้องร้องกันอยู่มึงไม่ได้ดูข่าวหรือไง
ก็แม่มึงอ่ะรู้ว่าประนอมโดนฟ้องร้องก็เลยไปเอาน้ำพริกประนอมที่เหลือมาขายเป็นของยายเหน่งไง เนี่ยของประนอมยายเหน่ง
แต่นี่คือรางวัลของพี่ไอ้นี่เป็นน้ำพริกของแม่ผมแต่ก่อนอื่นเลยรางวัลที่ได้มาเนี่ย ผมจะขอทำบุญกับต้นผ้าป่านี้ก่อนเลยนะครับ มาเอาแม็กมาเราอะไรวะ
ที่ มึงต้องมาขับเทศด้วย มึงมั่วซั่วหมด
พี่รู้เปล่าทีแรกเนี่ย คนตั้งแต่ตรงเนี้ยเต็มเลยนะ
แล้ว
ทีนี้ พอบอกว่านายไม่มาลุกไปหมดเลย
ไหน
เนี่ยข้างหลังเนี่ยลุกไปหมดเลย
กูไม่น่าจะใช่อ่ะก็น่าจะเผาศพเสร็จแล้วกลับป่ะ ไม่ได้มารอกูหรอกมั้ง
ครับสวัสดี
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องผมมาก็ไม่ มาเห็นที่อ้าวเพิ่งรู้ว่าเป็นงานศพนะครับ
นี่ที่เราได้มาเล่นที่นี่เนี่ยเพราะว่าเขาเปิดดูทาง
YouTube
YouTube แม่บอกว่าชอบพวกเราเล่นกันสนุกสนานมาก
ก็เฮฮาไป
ผมสมัยก่อนผมทำฟิตเนสอยู่ตรงนี้
ใครถามมึงอ่ะ
ผมเนี่ย
กูต้องรู้ไหมไม่ใช่กูถามว่าใครถามว่ากูต้องรู้ไหม แล้วถ้ากูรู้ กูได้อะไรกูได้ฟิตเนสฟรีโอ้พระเจ้าจอร์จยอดจริงเลยตั้งแต่ฟิตเนสที่นี่ฉันสมุนฉันดีขึ้นเห็นไหมกูได้ทำฟรี
แต่กำลังเท้าความอยู่ถ้าหากว่าไม่ได้ฟิตเนสนี้มึงก็ไม่สามารถเอารถมาเปลี่ยนที่หน้าฟิตเนสได้ มึงจำได้ไหมที่เมียมึงติด GPS ไว้ในรถไอ้แน็กมึงอยู่ไหนกูอยู่ฟิตเนสพี่มึงอยู่ตรงนั้นที่เพิ่งกลับบ้านเมียกูไม่เอา GPS ติดรถมึงอยู่นั่นเดี๋ยวกูเปลี่ยนรถกับมึงนี่อยู่ตรงนี้ที่เกิดเหตุ
เพราะมึงเช่าบ้านอยู่ตรงนี้ไง
นี่ไง
มึงเช่าบ้านอยู่ตรง
กูที่กูจะพูดเนี่ยกูจะพูดให้แม่เขาฟังเรื่องนี้ อยากฟังอีกไหมล่ะมีหลายเรื่องนะอยากฟังไหมล่ะ
มึงก็พูดสิ
อยากฟังอีกไหม
กูอยากฟังมึงพูดเลย ชีวิตกูอ่ะเขารู้กันหมดแล้วแต่ชีวิตพวกมึงเขายังไม่รู้ไอ้สัตว์แรกอ่ะมึงเอาเลย เอามึงเล่าเลย
วันนี้มาเล่นที่วัด
เฮ้ยเอาเรื่องกูเลย เอาเรื่องกูแหละดูดิใครเอาใครอยากฟังเรื่องใครมากกันเอามึงเอาเลย
หลวงพ่อใจดีมากเลยนะครับ
มึงไม่ต้องเอาเรื่องกูเนี่ยเอาเรื่องกูมาเปลี่ยนรถอะไรไงอ่ะ เอาสิ
มาเปลี่ยนรถเพราะว่ารถเขา
เดี๋ยวไม่ใช่โดนแค่มึงโดนยันพ่อมึงด้วยเอา
คือตอนนั้นเนี่ยแม่รถที่นายเนี่ยเขาก็น้ำเสียและช่วงนั้นเขายังแบบว่าไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรครับผมก็เลยเอารถของผมเนี่ยให้เขาใช้ครับไม่มีอะไร
ส่วนมันสองคนตอนนั้น งานลิเกไม่มีแม่ ก็เลยต้องมาทำฟิตเนสเพื่อหาเงินรายได้เลี้ยงครอบครัวเรื่องไม่มีอะไรมีแค่นี้เอง
แต่พอจับ GPS ได้เมียมันจับได้เว้ย เมียมันจับได้เสร็จปุ๊บโยนมาให้ผมไอ้หาไม่ใช่คนของกูคนของไอ้แน็กมันทั้งที่มันล่อกันแค่สองคน
และพอเริ่มเก็บตังค์ได้เพราะเป็นบ้านเช่าราคาเดือนละ 2,500 เก็บตังค์ได้เหิมเกิมไงทั้งพี่ทั้งน้องเลยไอ้แน็กไอ้โน่ไอ้โดนัทพ่อมันด้วย เหมากะหรี่เรือนพยานเรียบเลยครับ นี่ อันนี้คือเราพูดตามเนื้อผ้าแม่
แต่ท่านเจ้าภาพไปดูหลายคณะแต่ชอบคณะเราคณะเดียวขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านเจ้าภาพครับ
เอาเรื่องกูก่อนเอาเรื่องกูก่อน ไปแน็กยาวไป
คือพี่นายเนี่ยเขาเป็นคนอันนี้ที่ผมเล่าเนี่ยมันคืออดีตที่ผ่านมานะครับผมไม่ใช่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาคือคนดีแล้วเป็นคนรักกันก็พี่สาวก็เป็นพี่สาวของผมนะครับที่รักกันมาก
ก็เช่นกันเรื่องที่ผมเล่าเมื่อกี้นี้ก็เพิ่งผ่านมาเมื่อ2
ครับ
ชั่วโมงที่แล้วเอ้ยไม่ใช่ผ่านมาได้20 ปีที่แล้ว
กู7 ขวบเองนะเมื่อกี้
แล้วท่านก็แย่กันไป
ขอบคุณนะครับผมที่ให้เกียรติพวกเราสองเทพบุตรสุดที่รักมาทำการแสดงที่
อ๋อ
วัดเชิงเรียนแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าอยากเข้ามาทำการแสดงที่นะบ่อยๆ
ครับผม ดูอยากมาแถวกรุงเทพนนทบุรีอยากมามากเลย
คือใจไม่คิดว่าพวกพี่น้องจะเยอะขนาดนี้นะ
โอ้โหไม่คิดเลย
ทีแรกคิดว่าก็อาจจะแบบว่าช่วงโควิดนะ
ใช่โอ้คนก็มาเยอะนะก็ไม่กลัวนะ
มากันเยอะ
ถือว่าท่านรักเราครับ
ใช่ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
รวมตัวชุมนุมกันอย่างนี้เยอะๆไม่เป็นไรแล้วทุกท่านก็ป้องกันใส่หน้ากากกันทุกคน
ใช่ใช่ใช่
นี่มันต้องอย่างนี้เลยเยี่ยมยอดมาก
ขอบคุณครับ
เพราะตอนนี้โควิดเนี่ยเขามีการรักษาอย่างชัดเจนแล้ว
รักษายังไงพี่
นะครับ วัคซีนเข้ามาแล้ว แต่ว่าวัคซีนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเครื่องยืนยัน 100% แต่ตอนนี้เครื่องที่ตรวจได้จริงๆเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ3ประเภท
มันมีอะไรบ้าง
ประเภทที่
ครับ
1ก็คือยิงและล้างแอลกอฮอล์ประเภทที่ 2คือเจาะเลือดจากนิ้วประเภทที่3เนี่ยอันเนี้ยรู้ผลภายใน3
ใช่
วินาทีเลย
เฮ้ยมีด้วยเหรอพี่
ใช่
จากไหนอ่ะ
มันจะมีแกนเล็กๆอย่างนี้นะ
เออ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องในเรื่องจริงนะเนี่ย
เออ
แย่ไปที่ก้นเราแล้วดึงออกมา
เออ เออ
นะ3 วิเนี่ยผลออกเลย
เออ
เมื่อวานพาเมียไปตรวจมาแล้ว
เออเป็นไง
ก็เป็นอยากรู้ก็เอา3 วินี่แหละบอกหมอเอา3
เออ
วิแหละบอกแต่มันแพงนะบอกไม่เป็นไร
อยากรู้จริงๆเลยเมียไม่ค่อยสบายเลย
อยากรู้เลยไง กูตรวจเลยดีกว่าก็จะเข้าไปหมอบอกไม่ได้คุณเข้าไม่ได้เพราะว่าให้คุณไข้เข้าไปคนเดียวคุณเป็นผู้ชายกูเลยร้องงอกว่า
เออ แนบหูฟัง
เป็น ไงบ้างวะอะไรเงี้ย
เออ
สักพักหนึ่งปุ๊บไฟในห้องหมอดับเลย
จับ
โอ้ย
ไฟเสียเปล่า
ไม่รู้ไฟในห้องหมอดับ
เออ
สักพักหนึ่ง เสียงเมียตะโกนหมอหมอหมอ นั่นไม่ใช่ก้นนั่นไม่ใช่ก้นหมอ
เออ
หมอบอกอย่าดังไปนั่นก็ไม่ใช่ที่ตรวจโควิด สบายสรุปเมียกูไม่เป็นโควิด
แตงกวาเปล่าแตงกวาเพื่อเอาไปเชื้ออีกทีนึง
ไม่รู้ไอ้เหี้ยว่าขนาดหมอแม่งแต่งไทยหรือเปล่าเลย
แล้วจะมีลูกเนี่ยอยากมีลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผมเหรอ
ตัวผมนะส่วนตัวนะ
เอาคุณอยากรู้หรืออยาก
ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากมีลูกผู้ชาย คือเด็กผู้ชายเนี่ยเวลาโตมามันทำอะไรมันไม่ลำบากผู้หญิงเนี่ยทำอะไรจะลำบากหน่อยเพราะว่าก็ความเป็นผู้หญิงนะ
กูนี่
เออ
น้องก้าวอ่ะผู้ชาย
เออ
บอกเลยหมอผมอยากได้ลูกผู้ชาย
เออ
เอ้า อยากรู้ผู้ชายใช่ไหมคุณลองนี้เข็นเมียเข้าห้องวู้ไปเลย เอาวู้ไปเลย เข็นเข้าไปปั๊บหมอวิ่งออกมาห้าเพียง
เออ
คุณนาย ผมดีใจด้วยนะครับ
คุณได้ลูกผู้ชาย
โอ้โหจิ๋มเมียคุณใหญ่มาก ไอ้เหี้ยให้ไปทำข้อไปดูเอาหายไปไหนแล้ว ทำไมวะ
มึงพี่นายพี่ มึงเข้ามาเล่นที่ในเมืองนะ
เอาไอ้เหี้ยคนในเมืองไม่มีจิ๋มอ่ะ
ไม่ใช่กูกำลังบอกว่าเราเล่นต่างจังหวัดเนี่ยอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีเนี่ยเขาจะพูดมาพาโวยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าคนในเมืองเนี่ยเขาจะแบบเขาจะเซนซิทีฟหน่อยพูดคำว่าจิ๋มเนี่ยจิ๋มไม่ได้ถ้ามึงพูดคำว่าจิ๋มเนี่ยมันจะหยาบคาย
คนเนี่ยชอบคิดว่าคำว่าจิ๋มเป็นเรื่องหยาบคาย
เออ
จริงๆแล้วจิ๋มเนี่ยเป็นชื่อคนก็มีอ่ะ
เออใช่
เอาจริงป่ะไอ้อย่างตลกที่ตายไปจุ๋มจิ๋มเข็มเล็ก
เออ เออใช่ใช่ที่คุณน่าคิดนะ
เอาอย่างบ้านคนมีพี่น้อง7-8 คนเนี่ยมีชื่อจอยชื่อแจงชื่อจุ๋มสุดท้ายก็ต้องมีชื่อจิ๋ม
อืม
น้องสาวกูเนี่ย
เออ
ขนาดตั้งชื่อหมา
เออ
ตั้งชื่อหมา
ตั้งชื่อว่าอะไร
จิ๋ม
ก็ไม่อยากก็คือไม่อยากใช่ไหมก็คือไม่อยากไม่อยาก
ถูกไหม ไม่อยากมันไม่เกี่ยวมาแล้วแต่
เออแล้วเป็นไง
คนเรามันก็อยู่ที่ว่าความคิดเนี่ยยังไงเอามันซื้อนี่มา มันขอตังค์บอกพี่หนูอยากเลี้ยงหมาจังเลยอ่ะ
อ่า
อยากเลี้ยงหมาบอกเฮ้ยอย่าไปเลี้ยงเชื่อกูดิ
เออ
เอางี้ก็ได้หนูอยากได้สเก็ตบอร์ดตอนนี้เขาเล่นกันเยอะไงสเก็ตบอร์ดเนี่ย
เออ เออ
สเก็ตบอร์ดอ่ะงั้นมึงไปซื้อสเก็ตบอร์ดมาแต่แรกๆมึงอย่าไปยืนนะ
เออ
มึงใช้นั่งไปก่อน
เออ
เพราะมันเป็นไม้อัด
เอออ๋อนั่งเล่นอย่างนี้นะอ๋อเด็กเออโอเคเข้าใจ
นั่งไป นั่งเล่น นั่งเล่นไปก่อนเป็นไม้อัดก็นั่งถูๆไปก่อน
เออ เออเออ
มันก็เอาตังค์กูไปสุดท้ายเว้ย ไม่ไปซื้อหมาเลี้ยงจริง
แต่ไม่ซื้อเลยก็บอก
ไปซื้อสเก็ตบอร์ด
ไอ้ที่พายไอ้น้องมึง
สุดท้ายไปซื้อหมาจริงๆแล้วตั้งชื่อหมาว่าจิ๋มนะ
เออ
เลี้ยงได้ประมาณ7 วัน
เออ
หมาไม่รู้แพ้อะไรขนร่วงแม่งก็โทรมาหากูไง
เออ
พี่กูก็ไม่รู้มันซื้อหมาพี่นายไม่รู้เป็นไรพี่
เออ
ตอนนี้จิ๋มขนร่วงหมดเลย กูบอกเอาอีเหี้ยขายไอ้สเก็ตบอร์ดเลยสงสัยจิ๋มมึงจะแพ้กระดานเลย ก็กูไม่รู้ไอ้อะไรไส้ ไอ้ห่าอยู่ๆเอาไปถูได้ไงวะ เป็นไงจัดไป3-4 ตับ เอาใจพี่น้องเชียงเลน
ขำๆชอบแม่ชอบแม่ชอบ
สนุกสนานสนุกสนาน สวัสดีครอบครัวเจ็ดประจันบานแห่งตลาดไทยด้วยนะฮะ
ไหนไหนไหน
นี่ไปขับกู
เอ้ย เมื่อก่อนมี7-8 คนนะทำไมเดี๋ยวนี้เหลือ2
เฮ้ย
คน 3 คน
โอ้
เหลือน้อยอย่างนั้นเป็นแบบมึงเนี่ย
ยังอยู่ครบแต่มาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้
อยู่โรงพยาบาลมั่งปวดขาเกากินมั่งบางคนเบาหวานขึ้นบางคน หัวตีมั่งอะไรมั่งเนี่ยมาไม่ได้
มึงตั้งไลน์กลุ่มไว้เลยนะแฟนคลับมึงเนี่ย
กูมีไอ้กลุ่มนะแม่เราคุยทุกวันนะแม่นะแก๊งเรา นี่พี่สาวกูพี่โบอยู่ด้วยกันตลอดโอ้โหแม่กูนี่ขำดังเลย มีคนดูมีตั้ง50 คนที่กูเล่นสะดวกเลยเนี่ย
คือต้องบอกก่อนแม่ว่าลิเกเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มแฟนคลับ
ครับ
NP NR แล้วก็น้องนาย NINP นะครับก็จะมีกลุ่มไลน์ของตัวเองนะครับกลุ่มไลน์ของผมก็มีประมาณสัก100
ถูกต้อง
กว่าคน
โอ้เยอะ
NP ก็มี100 กว่าคน
ถูก
ของพี่นายก็มี100
ได้แต่มี9 คน
อ๋อ9 คน9 คน
9 คน
นี่เวลาแบบ
มีแค่ 9 คน
กลุ่มผมเนี่ยแต่ละคนก็จะเหมือนกันส่งมาสบายดีไหมลูกกินข้าวหรือยังสวัสดีตอนเช้าสวัสดีวันจันทร์
น่าเบื่อ
น่าเบื่อ
มันไม่ตื่นเต้น
ครับ
ของกูเนี่ยเช้ามาต้องลุ้นแล้ว
ทำไม
เช้าส่งมาเยอะ
ผมว่า
ไปไม่ได้นะลูก แม่ปวดก้นกบ วันนี้ไอ้หนูแม่ไปไม่ได้นะลูกเอ้าทำไมอะแม่แม่รู้สึกว่ายกแขนไม่ได้เหมือนพังผืดแขนพังมา โรคอะไรของกูเนี่ยมีแต่ความเป็นห่วงตลอด
นี่ถ้าเกิดมึงทำยาแค่ตัวหนึ่งแล้วแฟนคลับมึงซื้อมึงรวยแล้ว
9 คนที่ทำกูรวยเลยเหรอ โอ้ยเวร
ล็อกลิเกชั่นอ่ะ
สนุกสนานกันไปนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาว จังหวัดนนทบุรีทุกครั้งที่มาทำการแสดงก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะจ๊ะ
สองเทพสมุทรสุดที่รักขอก้มลงกราบนานาย กราบแฟนชม หญิงชายแรงเชียร์แรงใจ สนับสนุนขอกราบคณะ ท่านเจ้าภาพ พวกเราขอกราบรับไทย จะขอจดจำจนตาย แรงเชียร์แรงใจ อบอุ่น มากันมากมายแม้แสนจะปลื้ม ผมนี้ ไม่ลืม พระคุณ
วันนี้แม็กกี้รับบทบาทเป็นนะครับ เป็นทหาร ยุทธ ขององค์อิสราเอล
ชีวิตของเราสองคน อยู่มารับใช้พระองค์ท่านอิสราเอลมาเป็นเวลาช้านาน
เหมือนจะร้องนะ ให้เหมือนจะร้องนะ
ไม่ มันดึกแล้วเพราะปกติเล่นแบบหัวค่ำมันจะร้องวันนี้ไม่ร้อง
วันนี้เอาแบบ
เอาให้เต็มที่รีบเล่นรีบเลิก
ทำไม
เครียดเดี๋ยวนายอำเภอมาไล่
มึงรู้เหี้ยอะไรไม่ได้ไอ้สาย ข้าพเจ้าเองในนามของอารยันไอ้นายเพื่อน
อาลานาย
ทุกวันนี้อยู่กับอุตเลศมึงสบายดีหรือเปล่า
สบายดีชีวิตมั่งมีสีสุข ชีวิตคนเราต้องอยู่ให้มีความสุข
อยู่ยังไง
อยู่ยังไงให้เป็นสุข
อยู่ให้เลยพฤหัส มึงจะเป็นสุข
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าอยู่ให้มีความสุขก็อย่าไปนึกถึงความทุกข์มัน
ถูกต้อง
คนเรามีความทุกข์ความสุขปนกันไปอย่าไปคิดอะไรมากเพื่อนเลย
ขึ้นเฝ้าเจ้าดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวเราจะไม่ทันเวลาเราจะโดนเจ้าว่าเอาได้
ได้เลยและตัดสินใจ
ให้กูร้องให้กูร้องให้กูร้อง
ขึ้นจ้า
อ๋อมึงยังไม่ร้องก่อนเนี่ยมาร้องไป
และตัดสินใจ ไปขึ้นเฝ้า เอ้ยแม่ นั่นแหละมันเหมือนคณะอื่นคณะอื่นชอบร้องตัดสินใจนั่นแหละ ไม่น่าตัดสินใจเลย
เอาใจยากพิบหาย
ไม่ใช่มึงไปทำคณะอื่นไงมึงสังเกตดูลิเกทำอะไรอ่ะและตัดสินใจ ผูกคอตาย สมมติเป็นยาพิษเงี้ยรู้ว่าเป็นแก้วยาพิษเงี้ยมันก็จะร้องแล้ว รู้ นี่เราไม่รู้ว่าเป็นยาพิษ ไม่เป็นยาพิษ ปิดชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยมันลิเกมันทำไมวะ
อ่ะมึงอยากร้องไงมึงร้องไง
ไม่ตัดสินใจแต่จะไปหาเจ้า จะไปหาเจ้าองค์ราชา นี่คงได้ เวลา หาองค์ราชาเอ่ย
อารยันและน้องนายขึ้นเฝ้าเจ้า องค์อิสราเอล ผู้ชมครับ จากนี้ เราจะพาเข้ามาพบกับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนครับผู้นำทีมงาน